สวัสดีกันตอนเย็นอีกทีนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยนะฮะมากับรถที่ทำการ maintenance เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะเป็นอะไรที่ค่อนข้างอยากโชว์นะผมให้คุณค่ากับ รถ ที่มีอายุนะแต่ยังคงเงางามอยู่จะบอกว่า คุณค่าของรถอยู่ที่เจ้าของเลยนะครับสำหรับเจ้าของที่มีการดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะฮะนี่คือตัวอย่างอีกหนึ่งคันนะครับในหลายๆคันของร้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าจะมีกลุ่มหนึ่งที่ดูแลรถดีมากๆล้างรถมากกว่าเจ้าของร้านล้างรถอีกนะแล้วก็ดูแลรถได้อย่างเนี้ยบมากๆถ้าท่านเจ้าของเราเนี้ยนะครับเปิดร้าน car care ด้วยเนี่ยรับรองว่าผมจะมี ลูกค้าหรือว่าผมจะมีพันธมิตรที่เปิดร้าน car care ได้ดีเยี่ยมแน่ๆเลยนะเพราะว่าอันนี้นะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับรถลูกค้านะครับที่เป็น Mini Cooper S นะฮะที่ผมให้ดูไปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่ารถคันนี้ ตอนมากับตอนเสร็จเนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับอันนี้อยากให้ท่านเจ้าของเห็นว่าอันนี้รถของคุณเมฆนะครับคุณเมฆร้านโฮมไทยนะร้านโฮมไทยกาลาดนะครับก็ ใครที่สนใจเรื่องของฮาร์เลย์ดิวิสันนะ ที่นี่มีครบทุกอย่างตั้งแต่เฟรมยันน็อตน็อตยันเฟรมถังเถิงอะไรที่หาไม่ได้บนโลกนี้นะครับ ร้านโฮมไทยกาลาดหาได้หมดสำหรับฮาร์เลย์เดวิสันนะครับแต่คันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันนะเป็นรถของแม่บ้านเป็นรถของแม่บ้านของคุณเมฆนะครับก็คือเป็นรถที่เอาไว้ขับไปที่ทำงานไปออฟฟิศนะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ work from home แต่รถเนี่ยไม่ค่อยได้ขับ แต่ว่าจอด ถ้าส่วนใหญ่รถคันนี้เคลือบแก้วกับเราไปแล้วเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะแล้วก็ออกมาได้อย่างสภาพอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยตอนแรกนี่คือสวยงามมาและอย่าบอกว่าเวลาไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะสะอาด เรียบร้อยสวยงามตลอดหนึ่งเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะ ลูกค้า เคลือบแก้วร้านเราด้วยเห็นไหมนี่โคตรเจ๋งเลยนะครับ ส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถทำให้รถคันนี้ดูเก่าแก่ได้เลยขึ้นอยู่กับลูกค้าก่อนเจ้าของรถก่อนเจ้าของรถเนี่ยดูแลรถคันนี้เป็นอย่างดี มากๆนะครับ จอดในร่มถึงจะจอดตากแดดแต่ก็ เป็นช่วงเวลาที่ไม่นานนะครับแล้วก็การดูแลรักษาที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีดำด้านก็ตามหรือว่าขอบยางพวกนี้เนี่ยขอบยางพวกนี้ของ mini เนี่ยมัน จะซีดก่อนเลยถ้าเป็นปีปกตินะส่วนใหญ่ซีดหมดแล้วนะครับแต่ว่าคันนี้ มีบ้างนะครับแต่น้อยมากๆเพราะว่าท่านลูกค้าน่าจะ ทา conditioner ที่ตัวขอบยางนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนขอบยางพวกนี้ปกติที่จะซีดหมดแล้วนะนี่เป็นตัวซันรูฟด้วยนะปกติมันจะไม่ค่อยเห็นนะจะเป็นหลังคาทึบไปเลยอันนี้เป็นตัวซันรูฟด้วย พลาสติกตรงนี้นะครับถ้าดูแลดีนะครับก็จะเงาอยู่ตรงนี้ตลอดถ้า ไม่ได้เคลือบฟิล์มใสกันรอยก็ต้องดูแลตรงนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าตรงนี้เป็นพลาสติกแต่ถ้าเป็นรอยมาแล้วทำยังไงผมสามารถขัดได้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็หลังคาตรงนี้เป็นสีดำปี๋เลยนะครับก็ต้องดูแลเป็นค่อนข้างเป็นอย่างดีเช่นกันคันนี้มีของแต่งมาเล็กๆน้อยๆจะมีฝาอันนี้น่าจะเป็น คาร์บอน นะครับทำคาร์บอนมาแล้วแล้วก็ในส่วนของสี ดีมาก คือปกติสีขาวอันนี้ก็เรียกว่าสีขาว Type R แล้วกัน ถ้าสีนี้นะครับเกิดการทำสีเนี่ยโอ้โหรับรองสีผสมยากมากๆทำงานยากจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นสีอย่างนี้ท่านเจ้าของต้องขับค่อนข้างระวังแล้วก็ในเรื่องของการจอดตากแดดนะครับถ้าจะคุมก็คุมให้ทั้งคันแต่ถ้าจะไม่คุมนะก็คุม ถ้าจะไม่คุมก็อย่าคุมเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะซีดไม่เท่ากัน ตอนแรก ท่านเจ้าของเราก็เป็นห่วงอยู่ว่าเขาคุมข้างบนแล้วข้างหน้าไอ้เนี้ยข้างครึ่งล่างไม่ได้คุมเนี่ยมันจะทำให้ซีดต่างกันไหมจะบอกได้เลยว่าตอนนี้ไม่ต่างแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่ควรจะดูแลมากกว่านะก็คือในส่วนของไฟหน้าพวกนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่คุมนะหรือว่าเราจอดตากแดดตลอดเนี่ยตรงนี้มันจะเหลืองซึ่ง ไฟโคมนึงนี่มันน่าจะของแต่งด้วยมั้ง ดูมันดูแปลกตาเนอะ มันไม่ใช่หลักพันไอ้พวกนี้เป็นหลักหมื่นแล้วถ้ามันหมองเสร็จรถจะดูเก่าทันทีนะครับคันนี้ที่รถดูใหม่เพราะว่าไฟหน้าใหม่แล้วก็ในส่วนของยางที่ผมบอกนะครับรถจะดูโดดเด่นได้ก็คือยางต้องดำเงา ล้อแม็กนี่ก็ลูกค้าก็ไปเลือกสรรกันมานะสวยงามมากนะเซตเนี้ยนะครับสวยมากสวยงามจริงเบรก D2 เป็นแม่บ้านซิ่งมากเลยนะ จะบอกว่าค่อนข้างเป็นแม่บ้านซิ่งพอสมควรนะ สีดำ แล้วก็ในส่วนของพวกดำด้านพวกนี้ต้องดำเงาตลอดเวลาต้องดำฉ่ำอย่างนี้ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะให้รถดูใหม่ตลอดนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับเราพาไปดู กล้องหลังนิดนึงพาดูความเงางามเห็นไหมฮะสีขาวก็เงาได้นะครับแล้วสีขาวนี่มันสีขาว Type R ด้วยนะก็ต้องดูแลกันค่อนข้างดีพยายามอย่าได้ทำสีเทียวนะเพราะว่าสีอย่างนี้นะฮะจะบอกได้เลยว่าผสมยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการดูแลรักษาอีกหนึ่งอย่างก็คือการเคลือบฟิล์มแก้วทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นโดนรอยขีดข่วนได้ยากขึ้นแต่ ก็กันการชนไม่ได้นะฮะเพราะนั้นก็ต้องขับขี่ระมัดระวังเช่นกันนะครับส่วนหนึ่งที่ทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นกว่าคันอื่นก็เรื่องของ การดูแลรักษาของท่านเจ้าของนี่เองนะครับสำหรับใครที่นะครับมีรถอย่างนี้ในครอบครองนะฮะก็อยากจะอยู่กับเขาไปนานๆนะครับเลือกการดูแลที่แตกต่างคนอื่นเช่นไม่ว่าจะเป็นการติดฟิล์มใสกันรอยเคลือบแก้วหรือว่าเข้าร้าน detailing นะครับถ้า มีความสามารถในการทำเนี่ยก็ดูแลเขาง่ายๆนะครับเรื่องของการจอดก่อนเลยเรื่องของการจอดที่สำคัญมากๆนะครับหนึ่งเลยอย่าจอดตากแดดสองถึงถ้าจะต้องตากแดดก็อย่าพยายามเอาไฟหน้าตากแดดนะครับก็มันก็จะอยู่กับเราไปอีกนานนะครับถึงไฟหลังเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเห็นแต่ไฟหน้าจะเห็นชัดแต่ทางที่ดีอย่าจอดตากแดดเพราะว่าการจอดตากแดดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านก็ตามขอบยางก็ตามไฟหน้าก็ตามกระจกฟิล์มสีมันจะเสื่อมทั้งหมดนะครับรถพวกนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้จอดตากแดดนะครับแต่ก็ ใครที่สามารถมีที่จอดในร่มได้มันจะดีมากๆนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้มิกกี้ เสพรถสวยขอลาไปกับ รถที่ ไม่สามารถทำให้เขาแก่ได้เลยกับเจ้าของที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคันนี้ Mini Cooper S นะกับกาลเวลาที่เปลี่ยนไปแต่รถยังคงเงาใสและคงมีเสน่ห์อยู่นะครับรับรองว่าคันนี้นะใครได้ไปหลังจากที่เขาจะขายอ่ะถ้าเขาจะขายอ่ะ คันนี้ก็คือที่บอกนะครับใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับรู้สึกว่าเขาจะขายนะประมาณ 700,000 กว่าบาทนะก็ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ 700,000 กว่ารถ Cooper S 200 กว่าแรงม้านะครับ เห็นบนถนนนี่จะแซงเขานี่ก็มีเหนื่อยนะครับเพราะว่าหนึ่ง ถ้ารถเยอะเสร็จมินิแน่นอนนะครับถ้ารถน้อยทางยาวๆไกลๆ ทางมินิเขาก็จะไม่ขับเร็วหรอกนะฮะเพราะว่ารถน่ารักน่ารักนะครับสำหรับคันนี้นะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมรับฟังพรุ่งนี้จะมีงานอะไรเราเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันต่อนะฮะวันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยลาไปก่อนสวัสดีครับ